สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับเราลองย้อนไปในช่วงสัก ก่อนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยจะถูกให้ไล่ออกจากราชการนะครับแล้วก็ไม่ได้บำเหน็จบำนาญเนี่ยก็คือได้เข้าไปดูในรายการรายการหนึ่งนะครับแล้วก็มีทางพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า ท่านก็เป็นผู้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะเป็นระดับพลตำรวจตรีนะครับก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องตำรวจเกี่ยวกับกฎหมายข้อกฎหมายต่างๆนะครับเกี่ยวกับ ความถูกต้องหรือว่าการที่ อย่างสมมติ อย่างที่ผมฟังนะเขาบอกว่าถ้าเป็นระดับที่ว่าอาวุโสฝ่า สมมุติว่าถ้าเกิด มีการ ไม่ลงรอยกันหรือว่าต้องให้ คนที่ใหญ่กว่าหรืออาจจะเป็นนายหรืออาจจะเป็นนายกหรือจะเป็นใครเนี่ยให้เข้าไปเพื่อที่จะช่วยดูหรือว่าตัดสินว่า เรื่องอะไรยังไงแต่ทีนี้ พอ เป็นบิ๊กต่ายเนี่ย ซึ่งอาวุโสน้อยกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย พอเขาโดนย้ายไปแล้วบิ๊กต่ายเนี่ยขึ้นไปเป็น รักษาการผบ.ตร.ซึ่งเอาตามจริงก็คือมีสิทธิ์แต่มีอำนาจแต่ ในทางตรงกันข้ามเนี่ย ทาง พลตำรวจตรีสุพิศาลเนี่ยก็ได้บอกว่า คือไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งในเรื่องนี้ ใช่ไหมเพราะเป็นระดับผู้บังคับบัญชาทั้งสองท่านเนี้ยหรือว่า เป็นระดับมีสิทธิ์เขาเรียกว่ามีศักดิ์เป็นอาวุโสกว่าอย่างเงี้ย ก็ควรที่จะให้ทาง เขาเรียกว่าอะไรคนที่สูงกว่านี้เข้าไปตัดสิน อันนี้คือจากฟังมาก็จะคือประมาณนี้ ซึ่งมันจะเป็น กับตรงเดียวกันกับทางที่ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ย ก็พยายามสู้แบบนี้มาตลอดว่า มันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย การที่ ให้ออกจากราชการไว้ก่อนมันไม่ถูกต้องหรือว่า พูดง่ายว่า คือถ้ามุมมองว่า บิ๊กต่ายเนี่ยพอขึ้นมาเป็นรักษาการผบ.ตร.แล้วฟันคำสั่งมาแบบนี้ว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย คือ มันเหมือนกับว่า มีส่วนได้ส่วนเสียใช่ไหมถ้าเกิด อาวุโสเบอร์หนึ่ง ไม่อยู่แล้วยังไง บิ๊กต่ายก็ได้ขึ้นเป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง หรือว่าขึ้นไปแทนบิ๊กโจ๊กนั่นเองอันนี้จากที่ผมฟังมานะครับแล้วก็วิเคราะห์ ผมไม่แน่ใจว่า อะไรยังไงความถูกต้องไงก็คือมันก็จะต้อง มีผู้ที่เชี่ยวชาญเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่า เกี่ยวกับตำรวจเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาก็คือทาง พลตำรวจตรีสุพิศาลเนี่ยคือเขาท่านก็เป็นตำรวจใช่ไหมท่านก็จะรู้ในข้อตรงนี้ดีอะไรตรงนี้ดีเดี๋ยวก็ลองไปฟังท่านพูดในรายการเลยครับ ไปฟังเลยครับ
โดน ไล่ออก นะครับโดยเฉพาะความเร็วของการทำสำนวนของสำนักงานแห่งชาตินะครับเพราะว่าจะต้องใช้เวลาเนี้ยเพื่อลด
ครับ
pressure ของความแตกแยกของในสำนักงานแห่งชาติให้รวดเร็วถ้าปล่อยปละละเลยลงไปเนี่ยหรือดึงเชงเรื่องไปยาวๆเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็จะถูกตำหนิติฉินก็เป็นเรื่องของตัวผบ.ตร.เองเนี่ยจะต้องรีบใช้อำนาจ ตามที่กฎหมายให้นะครับถ้าไม่ใช้เนี่ยก็เหมือนกับ รู้กันหรือไปรับเขาเรียกไปรับเงื่อนไขอื่นๆมานะครับมันก็จะทำให้เกิดการติฉินนินทา
อืม
แล้วก็ทำให้เป็นประเด็นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าประเด็นของผู้บัญชาการระดับสูงสองท่านที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย
ครับ
มันเป็นประเด็นฮอตฮิตของเวทีตำรวจด้วยและสังคมติดตามอย่างมากมาย เชื่อว่าใน การพิจารณาของประธานวินัยเนี่ยซึ่งเป็น หนึ่งแพ่งของคดีนะครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจ ในการตั้งกรรมการสอบสวนบิ๊กโจ๊กโดยใช้119นะครับ วรรค3นะครับก็ย่อๆก็คือคดีที่มีในตำรวจหลายยศนะครับ
ครับ
ทำความผิดด้วยกันผิดวินัยร้ายแรงและก็จะลงโทษก็ไล่ออกปลดออกนะครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้มีการใช้120ก็ว่ากันไปนะครับก็ไปเปรียบเทียบเอากฎกระทรวงไอ้กฎกตลเก่ามาใช้ แต่ในนั้นนะมันก็มีเรื่องของการบังคับใช้ใน119นะฮะแล้วก็125อีกเพราะเนี่ยเดี๋ยวจะขยับไปที่125
อืม ครับ
125ก็คือเรื่องของความผิดร้ายแรงที่ผบ.จะต้อง ที่บอกว่าจะเซ็นชื่อเนี่ยแหละแต่จะต้องฟังพูดง่ายๆว่าฟังจากคณะกรรมการรองผบ.ทุกคนเนี่ยที่จะต้องลงความเห็น
อ๋อ
ว่าจะลงโทษไล่ออกหรือปลดออก
<coughs> คือมีคณะกรรมการวินัยเสร็จคณะกรรมการวินัยจะไปให้อะไรนะกรรมการรองผบ
นะครับ ครับ
กลั่นกรอง
ต้องผ่านโทษฮะพิจารณาโทษ
พิจารณาโทษ ว่าไล่ออกตามที่กรรมการเสนอไหม
ใช่ใช่
เสร็จจะถึงผบ
ใช่
ซึ่ง
ผบ.จะเป็นคนลงนามเท่านั้นเองนะครับแล้วพิจารณาว่าแต่เนี้ยไอ้ช่วงนี้อย่างที่ไพโรจน์บอกว่าตัวผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยผู้ถูกสอบเนี่ยร้องได้ยังมีสิทธิ์ร้องอยู่ว่าหลักฐานยังไม่ครบนะครับเพราะยังรับฟังไม่ครบถ้วนนะครับมันเป็นเรื่องของการสอบสวนคดีวินัยมันก็มีเงื่อนไขเรื่องของการรับฟังพยานของพวก
เฮ้ยผบจะเซ็นปุ๊บก็เฮ้ย อ้าว
ถ้ามีคำร้องขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็ต้องไปดูว่าคำร้องนั้นร้องเรื่องประเด็นอะไรบ้างผบ.จะตัดหรือเปล่าก็จะใช้อำนาจตัดหรือไม่นะก็เพื่อให้เป็นความเป็นธรรมก็ขยายเวลาไปอย่างที่
ไม่ง่ายนะเอาไล่ออกบิ๊กโจ๊กไม่ง่ายนะใช่ไหม
ท่านผู้การไพโรจน์ไม่ง่ายยังไม่ง่าย
ครับ
เป็นเบอร์2ไปตั้งกรรมการเบอร์1สอบเบอร์1
ก็พูดง่ายๆมีศักดิ์น้อยกว่า บิ๊กโจ๊กในขณะที่เซ็นถึงแม้จะรักษาการตามกฎหมายก็ตามนะแล้วก็เป็นคู่กรณีใน องค์กรด้วยกัน การขึ้นสู่ตำแหน่ง แต่ถามว่าโดยหลักเนี่ยต้องยึดอาวุโสแต่นี้ไล่อาวุโสออกไปเนี่ยโดยกฎหมายแล้วเนี่ยตัวเองก็ขึ้นเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งนะครับและเป็นยุคเปลี่ยนผ่านของกฎหมายด้วยนะฮะกฎหมายที่ออกใหม่เนี่ยเป็นยุคที่จะต้องเอาอาวุโสมาเป็นหลักนะมันก็เลยเป็นเรื่องของการได้ประโยชน์ตรงนี้ไปอย่างที่ตัวไพโรจน์พูดจริงๆ
เป็นผู้มีส่วนได้เสีย เฮ้ย อย่างนี้เขาไม่มีสิทธิ์ตั้งกรรมการสอบบิ๊กโจ๊กตั้งแต่ต้นเหรอ
ก็โดยมารยาทที่จริงแล้วเนี่ยถ้าถามว่าโดยกฎหมายเนี่ยเขาเซ็นตั้งได้เพราะว่าเขารักษาการนะแต่โดยความรู้สึกหรือ มีความเป็นแค่เป็นธรรมอะนะไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวน่าจะให้ผู้บัญชาเหนือตนขึ้นไปเหมือนสองคนทะเลาะกันแล้วหาคนตัดสินไม่ได้ก็ต้องให้นายเป็นคนตัดสิน
มีส่วนได้เสียโดยตรง ไม่ท่านสุพิศาลนี่วันนี้ที่เราพูดกันเนี่ยผลมันจะออกแล้วนะนี่รู้สึกว่าผลจะออกไปแล้วด้วยซ้ำนะ
แต่มันย้อนหลังไม่ได้ไงเพราะว่ากฎหมายมันบังคับไปแล้วมันบังคับไปแล้วโดยใช้อำนาจรักษาการตาม108อ่ะนะเพราะว่าเขามีอำนาจตามนั้นจริงๆ
ก็ใช่ไงคือตอนนี้กรรมการพิจารณาไปแล้วไปถึงปลายทางนะที่เราพูดกันคือต้นทาง
ใช่
เฮ้ยถ้าต้นทางมันเฮ้ยถ้ามันมีปัญหาเนี่ยโอ้โหแล้วเขาพิจารณากันมาจนมีข้อสรุปแล้วเนี่ย
ก็อยู่ที่ศาลปกครองว่ากันเนี่ยนะก็เป็นผลที่ไพโรจน์พูดเนี่ย
แล้วทำไมกรรมการสอบเขากล้าพิจารณามาเรื่อยๆอ่ะพี่ไพโรจน์ถ้าตั้งแต่ต้นทำไม่ได้
ครับนี่ก็คือการวิเคราะห์นะครับของพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถนะครับพูดง่ายๆว่าท่านก็เป็นตำรวจนะครับเป็นถึงระดับพลตำรวจตรีนะครับแล้วก็ ในเรื่องของประสบการณ์เนี่ย ในการเป็นตำรวจเนี่ยผมว่าท่านมีอยู่แล้วแล้วก็ ในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ย คือจะเป็นตำรวจเนี่ยก็คือเรื่องข้อกฎหมายก็น่า ต้องมีความเชี่ยวชาญหรือว่ารู้ในทางข้อกฎหมายเนี่ยพอสมควร ซึ่ง คือถ้าเราฟังจากท่านที่ท่านพยายามที่จะพูดอ่ะคือถ้าในทาง ถ้าในทางของตำรวจเนี่ยคือเขาก็จะไม่ทำกันใช่ไหม ตรงเนี้ยแล้วทีเนี้ยทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ยก็โดนให้ ไล่ออกจากราชการไปแล้วไม่ได้บำเหน็จบำนาญไม่ได้อะไรละคือตอนเนี้ยเป็นคนธรรมดาละ โดนไล่ออกไปแล้วแต่คือว่ามันก็ยังไม่จบไง บิ๊กโจ๊กยังสามารถที่จะไปสู้ได้ก็คือ ไป พูดง่ายๆว่าไปที่กพกตล พิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจใช่ไหม ทีนี้ ถ้าทางกพกตลเนี่ย เห็นตามกับที่ทาง สอบวินัยร้ายแรงเนี่ยคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าเห็นตรงกันเนี่ย ไม่เป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กเนี่ย ภายใน90วันหรือ3เดือนนะบิ๊กโจ๊กสามารถไป ฟ้องที่ศาลปกครองสูงสุดได้ ซึ่งณศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเขาก็จะมีการ ดูตั้งแต่แรกเลยข้อมูลว่าเป็นยังไงอะไรยังไงตั้งแต่ต้นมาจนมาถึง ไล่ออกเนี่ยว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันแรงเกินไปไหมอะไรเกินไปไหมยังไงคือจะไปอันนั้นน่ะตรงเนี้ยคือไปสุดท้ายเลยของศาลปกครองที่ศาลปกครองจะต้องดู ซึ่ง ถ้าศาลปกครอง สมมุตินะมองว่าเอ้ยที่ทำมาเนี่ย มันไม่โอเคมันไม่ใช่ตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย ก็บิ๊กโจ๊กก็ยังมีสิทธิ์ที่จะกลับไปเป็นตำรวจได้แต่ถ้าศาลปกครองมองแล้ว ที่ทำมาเนี่ยที่การออกจากราชการไว้ก่อนหรือไล่ออกอะไรเงี้ยเห็นสมควรแล้วว่ามีอำนาจมีสิทธิ์ที่จะทำตรงเนี้ย ก็อาจจะ พูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยก็ได้ที่ว่าจะไม่ได้ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับไปเป็นตำรวจเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ทีนี้ ในตรงนั้นน่ะบิ๊กโจ๊ก จะต่อสู้มันก็จะต้องมีการว่า อย่างรักษาการแทนขึ้นมาเนี่ย มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้หรือเปล่าขึ้นมาแล้วมาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปในตรงนั้นซึ่ง ในตรงเนี้ยคือ ถึงได้ต้องมีกูรูหรือว่าการวิเคราะห์อย่างพลตำรวจตรีสุพิศาลเนี่ยคือท่านก็จะรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายหรือว่า พูดง่ายว่าคือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหม ก็ตอนนี้บิ๊กโจ๊ก ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงหรือออกมาพูดอะไรยิ่งตอนหลังมามีเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับรับลอก ผลสอบอีกใช่ไหม คดีผลสอบที่ว่าเรียนแล้วก็มีการลักลอบเอาข้อสอบออกมาหรือว่าเกี่ยวกับผลสอบเนี่ย เราตำรวจ ขยายผลกำลังรวบรวมข้อมูลกันอยู่ละ ก็พูดง่ายๆว่าติดตามดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าคือจะจบลงแบบไหนนะครับก็ต้องขอบคุณทางรายการหรือว่าทางช่องPPTV HD 36นะครับพอดีว่าเราขอหยิบยืมเอา คลิปเสียงเนี้ยครับเอามา ทำเป็น บรรยายหรือว่าเป็นคลิปเสียงนะครับเพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาชมเนี่ย เข้าใจในเรื่องของข้อกฎหมายหรืออะไรต่างๆหรือว่าทาง เป็นการวิเคราะห์นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ คำพูดที่ได้ไปล่วงเกินใครหรือพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ